เรียบร้อยสองแสน รับคนเดียวรับคนเดียว พิธีมอบพิธีมอบ
ปูเปียปู
ไม่เดียวครับพี่น้อง ไม่เดียวครับพี่น้องไม่เดียว ตีปูยักหัก วันไงเป็นหนังหนวดเนี่ย ตายแล้วครับตายแล้วครับ ไม่เดียว วากแล้ววากแล้ว เออ เอาละครับ เอาละครับตัวแรกแล้วครับเล่นอีกแล้วพี่น้องเล่นอีกแล้ว โอ้ โอ้ ตรงนี้หนักครับตรงนี้หนัก หนักครับหนัก หนักเลยตัวนี้ปาดยาวๆไว้ลูก วาง มึงไม่ต้องวัดแล้ว สองสามสี่ห้าครับอีสานพาเซิน แม่นนี่ ย่องจุนบ่ได้หยัง ตาต้น เออ ไม้เด็ดอีกแล้วครับไม้เด็ดอีกแล้ว ยามครับยาม
ไกลไร
ไกลหลายสองร้อยโล โอ้ตะคิวกินขาครับยางลง
นี่ก็ปละ
เนินมากพัน
เจ้าเดียวกันมัน
นี่กับม้าด้วยเนี่ย คนครับซี่โครง โยย กุนเชียงแหนมปลาร้าสับ ข้าวเหนียวครับแม่มันยังทอดหมูอีก
หมู
โอ้ยน่ากินไหมสวรรค์สวรรค์
โอ้นี่ครับ หมูปลาหมึก
ฮะครับ กินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับมื้อนี้มีเดิมพันแน่นอนครับ <laughs> แต่ว่าบ่ทาแล้วครับบ่ทาลิสาครับมื้อนี้บ่ทาลิสาแล้ว
กลัว ย้านเสียห้าหมื่นบ่
เทียเทียก้อนเจอหามื่นไปครับ แค่นี้บ่กล้าทาแล้วปลาไหล เอากินข้าวครับกินข้าว กติกามื้อนี้วางไหนงั้นฟอร์ดห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับผม
ฟอร์ดห้าหมื่นครับฟอร์ดห้าหมื่นมื้อนี้สี่คนเป็นสองแสนแบ่งเป็นสองรางวัล ปลารวม ปลาหลาย ปลาหลายแปดหมื่นปลาใหญ่แสนสอง โอเควะ จัดไปเริ่มบอกจัดไปลงก่อนแล้วนะ เอาลุย อันนี้ยังเนี่ย ขันได้ปลามื้อนี้เลี้ยงเยจู
โอเค
ขันว่าได้เลี้ยงคืน
อืมบ่เล่นดอกค่ะ
เอาเอากำไรอย่างเดียวเลย
โอเค
ไป
จัดไปค่ะ
จวด ฮะครับพร้อมลุย มื้อนี้ขันแรกครับนะครับ ชิมาโน่คุโรโดดีซีครับ กับ คันของแดกโฮ สิบยี่สิบปอนด์ คันแข็งๆครับ มามือนี่ไล่ล่าปลาใหญ่สิมีปะ นะครับ เตรียมเบ็ดอีกคันนะครับ คันนี้เป็นทาทุลาสองพันยี่สิบครับ รอบ แปดจุดหนึ่ง กับคันแดกโฮครับแดกโฮ สิบ สิบหกปอนด์ ครับ ปลายางครับ ใช้ตะกั่วปลายพร้อม ไปครับเมืองผลงาน สองหลังครับมันใส่สองคันสองคัน ลากแล้วพี่น้อง ลากแล้วครับลากแล้ว ลากแล้วครับลากแล้ว ลากแล้วลากแล้ว เออ มาแล้วครับ มาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับ เออ เออ นี่ มาแล้วมาแล้ว เย้ บ่ฟ้าวแล้วครับมื้อนี้บ่ฟ้าวแล้ว ครับ เปลี่ยนเบ็ดใหม่เลยเนี่ยใส่ตะกั่วทวง ได้แล้วครับตัวแรก แต่ลำมีเขาได้ใส่การนะครับ นี่ตลับมีดลาพดาลาพลาครับ ประมาณก่อนครับ เบิ่งครับเบิ่ง เออ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ปึ๊บ สี่สิบ สี่สิบแปดเซนครับ สี่สิบแปดเซน โอ้ กดไม่ได้กดบันทึกครับ ตัวที่สองครับ ยางไงครับยางยาวตัวนี้ ตอดแต่ว่าแลนครับ ตอดตึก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 อยู่กับหม่องแต่ว่าแลนไปใส่เลย เพิ่งครับ เต็มคอครับเต็มคอ โอ้สุดยอดครับตัวนี้ สุดยอดครับสุดยอด เต็มคอครับ เดี๋ยวปลดสายกันครับ นี่ครับ ปึ๊บโอ้ ห้าสิบสองกับห้าสิบสองแล้วครับวันเนี้ย ห้าสิบสองกับห้าสิบสองละ ของผม ห้าสิบสอง ห้าสิบสองครึ่งครับ เอาพี่น้อง ยางแจม ตัวที่สองแล้ว เห็นว่าพี่น้อง นั่งตกเล่นใต้สะพานครับ ไปวะ ถึกวะ โอ้ยหลุด <coughs> เนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยพี่น้อง <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่เลย กัดแล้วพี่น้องกัดแล้วกัดแล้วพี่น้องกัดแล้ว เออ น้ำเอ้ย เออ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้ว อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นมา นี่แหละครับหากินจ้อๆ นี่ นี่นี่นี่ เอ้ยสู้สู้สู้ อย่าอย่าอย่าดิ้น แปะปัง นี่ สามตัวแล้ว นี่ครับ เต็มปากเต็มคำ โอ้ เต็มปากเต็มคำ ตัวที่สาม เอาแมน สู้เขา เพิ่งตัวเดียวนะเรา
กูก็ซื้อมาเบิดไง
ฮะ
ยุ่งขาดขาดเต็มเลยขาดที่ตู้ ดึงขาดที่ตู้ ติดก่อยาเนี่ยติดไปนี่เนี่ยตีขึ้นว่าไปต้นไม้
โอ้ยบ่ได้หยัง
มีแต่ว่าจะไป
เอาครับเดี๋ยวเราจะพักกินข้าวเที่ยงกัน ไปแม่แม่ครัว หาของมากิน
มา
เอา เบรกเบรกกินข้าวเที่ยงครับ
ใช่ล่ะ
จังใดเขาก็ น้ำแล้วล่ะสามแต้มเออ ชิวๆครับสองแสนครับตอนนี้ขึ้นแท่นสองแสนคนเดียวเลยทั้งตัวใหญ่ทั้ง ทั้งตัวยาวทั้งจำนวนครับสองแสนสองแสนไปใส่หลอด ตอนนี้ก็เบรกกินข้าวกันครับชิวๆเขานอนเว้นดึกตื่นค่อยไปตกไหม
อันนี้ก็นอนตั้งแต่เช้าจ้ะ
ในอวยในอวยมึงควร
มา นี่กับข้าวเที่ยงเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ยก เต้นร้อยฟ้า
เต้นเนี่ยบุญราคา
เต้นร้อยฟ้าเต้นร้อยฟ้าเอาเอาเบรกกินข้าวกัน
เชิญกินข้าวค่ะ
มาเด้อ สมหมานมาเด้อ ยังจุดยังจุดได้ตัวหนึ่งก่อนครับ
กินนี้บ่เขาเนี่ย
จากจากโอ้ยได้จากเส้นก่อนครับได้
ห้าสิบเก้าสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าเออ ว่าได้ยัง เนาะ กินข้าวมาเด้อต้นเลยแมนไม่เดียวครับพี่น้อง ไม่เดียวครับพี่น้องไม่เดียว ตีฟูจะขาดเออ เออวันไงเป็นหนังหมดยังเสีย ตายแล้วครับตายแล้วครับ ไม่เดียวครับ คนหวานคนประมาณ เอ้ย ใช่นะ เดี๋ยวครับลงมายังจุนเอ็ดหนา ลาลาเลยครับ เมื่อกี้นี่ท่านได้ให้เบิ่งเหยื่อเลย นี่ครับปลายางไม่ได้ใส่ตะกัว ตีลงไม่แรกครับ ฟูนิดหน่อยกำลังแก่ ยังจุนตกใจเลยยืนตีอยู่บักโดน เอาไม่สองมึงดูครับ นี่ละมองเก้านี่ละ เบิ่งอีกด้วย อันกินอีกวันนี้ย้องจน นอนเว้นเลยว่าสันว่าบ่ตกแล้ว เล่นอีกแล้วพี่น้องเล่นอีกแล้ว โอ้ โอ้ ตัวนี้หนักครับตัวนี้หนัก หนักครับหนัก หนักเลยตัวนี้หนักเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย้อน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  อืม สู้ครับสู้สู้สู้ ว่าไงวันไหนครับ ว่าไงวันไหน แต่ก็ได้อยู่ นี่ครับ โอ้โห ตัวที่ห้าครับตัวที่ห้า แต้มที่ห้าครับวันนี้จัดเต็ม แจ๋วครับ ปลดปลากันปลดปลากัน เต็มปากเต็มคำครับ เต็มปากเต็มคำ ไม้เด็ดครับนี่ อ่ะปลดปลากัน ปลาเยอะแยะคือว่าตก เฮ็ดหยัง นี่เด้อ โอ้ ยัง
ตัวห้าตัว
หา
ได้
ปลาบ่อึดบ่ตกเอาไปพากันนั่งเล่น นี่หยังวะ อ่ะครับ ขาดสองหลังแล้ว คูราโดดีซี ของคิมาโน่ครับ ได้ตัวหนึ่งมือนี่ แต่ว่าที่มันหมานนี่คือตัวนี้ครับ ไดว่าทาทุลาสองพันยี่สิบ จัดเต็มเลยมือนี่สี่ตัวใหญ่ๆ เฮ้ย
เนาะ
ให้ยองจุนเพิ่นตีซะ
เนี่ยตีไฟเลยวะ
ตีไปสองคนเลยสองคนซอยกันเลยเหรอ เตะตัวแล้วได้สองตัว ว่าได้ยังพี่
มาอย่าตีซอย
ตัวซอยเขาขอตัวซอยแล้วครับ นอนจนว่า
ขอตัวช่วยค่ะ
นอนจนขนตาอ้วน
อ้วนมากวันนี้ใช้ คันของไดว่าบาซอน
อ้วนเนื้อเอเซสซอรี่เต็ม
ไป เซนซอรี่เต็มแล้วก็
ปลาบ่ได้
<laughs> อันนี้ไดว่าทาทูล่า เจ็ดจุดหนึ่ง
บ่ได้ยังครับอุปกรณ์เป็นล้าน
<laughs>
ปลาบ่เหียบ <laughs> เอาครับเดี๋ยว ล้อน้องเข้ามาเดี๋ยวมาสรุปปลารวม ตัดสินผลแพ้ชนะกันแต่ว่าเขาหาตัวนี่เขาลอยล้ำแล้วล่ะคิดว่า นั่นนั่นนั่นปลายหัก <laughs> เกือบมันปลายหัก อุ้ยมันถึกตากู ไปเอาเก็บของดีกว่าให้เขาสู่กันต่อซะพวกว่ามัน
เอามาพี่
โอ้โหตัวยับเลย
เอามาพี่มาพี่เนี่ย
บาด บาดที่เลิกครับ
พี่พี่พี่
บาดที่เลิก อืมได้รุ่นแล้วบ่เดี๋ยว บาดที่เลิกอ่ะ เนี่ยนี่
รุ่นครับรุ่น
<laughs> อีไก่ อีไก่
เอ้ย
ปูนอย่าไปยืดปากมันนะ เอาปากมันงับเข่าได้ไหม
อ๋องับอีหยัง
ยังจะไปยืดปาก
ห้าสิบสองห้าสิบสองครับ
หนีเนี่ยเบื้องปากหนามันนี่ เขางับปากมันออกตัวเข่าตัว
เอา งับปากเขาจริงเด้
เออ เออ
นี่เด้เขากับ
บ้าเออจะไป ไปกลางปาก มึงไปกลางปากออกมันยาวๆ
เอานี่นี่แม่ใส่ไหม ห้าสิบสองครับ
เอาสุเหนียว
ห้าสิบสอง
บ่ได้ ปากมันอ้าของกลัวปากอ้านี่บ่หายสี่มันจะสั่น
ห้า ห้าสิบสองครับ
หลุดน้ำเลยมั้ยบ่
ห้าสิบสองมัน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 
คน คนมันเบิดทางสิสู่พี่น้อง เฮ็ดสุเหนียวคนมันเบิดทางสิสู่
ไปเราเรียนเยอะ
โอ้
ตอนนี้ มาครบแล้วครับ
โอ้ต้นได้ยีดีวะตัวนี้ได้เรียบร้อยจบเลย
แม่ม น้องต้น วัดดูอัพ
ได้แล้ว
น้องต้นมาตัวใหญ่ตัวเดียวแต่ว่าย่างเต็มเลยครับ
เงา
สองตัวแล้วพี่ลูกมันตัวนึง
ลูกมันตัวหนึ่งมันมาพร้อมกันใช่ไหม อ๋อเบิ่งดู ขันขันเลยหาสิบสามนี่จบกวด <laughs> ไม่ต้องบอกหา
ใครใครได้ห้าสิบสาม
ไม่มี
ผมว่าไม่ถึงหรอกมั้งเนี่ย
ฮึบโอ
เฮ้ย้ ว่าถึงว่าถึง
ไม่ถึง
เฮ้ย เอาปากจังสี่จิ ชนนี่ตัวเขาให้ชนเนี่ย
บัวนี่ดิ
ผีเนี่ยชนเอา
นี่ บัวนี่ละ
ก็นี่นะเขาเฮ็ดไว้ให้ชนไหม
เอามันกัน
เอา ห้าสิบสาม
ตัวต่อไปก็ต้องชนคือกันนั่นแหละ เอออย่ามา
เอาเนี้ยไป
เนี่ยเขาเฮ็ดแนวชนเนอะ
มันกระชนกันนั่นแหละเออเอา
เอาเอา
นี่ชนนี่เออ
ชนก็ชน
เอาปากหวังสิจีเนี่ยนี่เขาเอางับเข่าจังสี่สะดวก
เออ งับ
ห้าสิบหรือห้าอะไรบ้าง
เออ เออ
งับมึงสิบ่
เออ
เอาแล้วตัวนั้นล่ะที่มันอ้าปากแล้วอ่ะ
ห้าสิบ
ก็ต้องงับเข้าเหมือนกัน
เอาห้าสิบ
นี่ชน นี่ได้ห้าสิบ ห้าสิบเด้อพี่น้องเอา
เอาห้าสิบต้น
ของเราก็ต้องงับเหมือนกัน
ไปเอามา
เอาหนึ่งนาที
เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัว
เออ
สวยๆมาวัดกัน
เอาเอาแมนมาห้าสิบนะจบไปหนึ่งนะ ห้าสิบเป๊ะเลย
จบไปหนึ่ง วัดวัดปลาดุกผมไหมพี่
ใครหักไหม
<laughs> ปลาดุกไม่ถึงหรอก
เฮ้ย
ต้น
พี่ชานตัวนี้ยืดเฉยเลย
ฮะมันยืดใช่ไหม นี่เหมือนได้ควันมู <laughs> งับปากเขา เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าสิบผมไม่ตก
ห้าสิบเอ็ด
ได้ไหมเออนั่น เอา
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด เป๊ะ
ไหน
ไปนี่แหม่ไปนี่ก็นี่ถึงแล้วนี่
อืม
เอา
ห้าสิบเอ็ดนั่นแหละ
เออห้าสิบเอ็ด
ติดก่อน
เอา
นะ
ห้าห้าสิบเอ็ดเอา
เอายองจุนมา ห้าสิบเอ็ดยังนำอยู่ แมนห้าสิบเอ็ด
เมื่อกี้นี้นะสดๆร้อนๆเลย
สองตัวจะกลับเพื่อ ของข่อยละ ของเขา ไว้ที่หลังครับที่เด็ดเขาท่านได้เห็นของเขา <laughs> ของพี่ ในกระชังเลยของพี่หมดเลย ยังไม่ได้เอาออกมา
สามตัวนี่
<laughs> ออฟได้สาม
อยู่ตัวไหนเนาะแบบนี้เนาะ
โอ้ย นี่ตัวเมียใหญ่ๆครับพี่น้อง มาแล้วครับยองจุน งับปากเขา <laughs> เออ อยู่มาก่อนอยู่มาก่อนงับปากก็อยู่มามันชน
ว้ายห้าสิบเอ็ด
เออ เงยสำเนียนเลย
ห้าสิบเอ็ดเอา
เป๊ะเอา
โอ้ยเอ้ยอีกตัวนึงเสียวะ
ตัวไหนมีอีกบ่
โอ้มันจะใหญ่สุดแล้วมั้งตัวนี้ฮะ
เออ เอาเดี๋ยวของเขาครับเอาแมนถือ ของเราหรือของเรา
ตัวนี้มันผอมไหมออกมาอีกนี่
ใส่ไหน
นี่
ใส่นี่บ่
เออยาวเลย
เออ
นี่ ครับ ยองจุนเอาดีๆนะมึงปล่อยปลากูนะมึง
ไปรถไปโอ้
ฮะ
ยาวเลยเนี่ยตัวนี้
ฮึบ เอาชน ปากยาวๆไว้ลูก <laughs> วาง
เย็ดเท่
มึงไม่ต้องวัดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ย
เอา คือเก่า
พูดนะพูดนะ
เก่าคือเก่าคือเก่าเอาให้ดู
ข้ามข้าม ข้ามข้ามข้ามอย่าข้าม
เห็ดจังไหนก็เรียบร้อยครับ
อย่าข้ามอย่าข้าม
เห็ดจังไหนก็เรียบร้อยครับห้าสิบสอง
ห้าสิบสองห้าสิบเอ็ด
ใจ เห็ดจังไหนก็เรียบร้อยสองแสน
คลิปมา
เรียบร้อยครับ
โอ้
chan channel อีสานพาเซินครับกวดเรียบสองรางวัลเลย
ออกมาท่านมา ทำตัว
บอกแล้วที่เดี๋ยวเอานั่นนั่นไว้ปลาเราบ้านเนี่ย
สองตัวนั่นเนี่ย
เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยง หนึ่ง
โอ้หัวผมใหญ่สุดเนี่ยหัวปลาผม
สองสามสี่ห้าครับอีสานพาเซินห้าตัวครับนี่
พี่พี่พี่ต้นเอาออกมา
ของยองยองยองจุน channel สามตัว แม่นนี่
หนึ่งตัว
จนเหลืองแล้วได้ละครมูจนเหลืองแล้วหนึ่งตัวเอา
ต้นก็ห้าสิบ
ต้น ต้นก็
ต้นก็ห้าสิบ
แบทสองตัว
เดี๋ยวฝั่งนู้นสิฝั่งพี่ชานดิ
ตัวนี้ไม่ต้องเอาหรอกเนี่ยตัวเนี้ย
แบทสองตัวแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง
มา ถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว
ตัวใหญ่เฉยๆครับใหญ่เฉยๆใหญ่ไม่มีประโยชน์ นี่ครับของเขาเอายาวเนาะ
ปลาอ้วน
ไปมาถ่ายรูปกันหน่อย
อืม เป็นไงครับ แมนยอมไหม
วันนี้มานะครับ
ยอมครับผม
ขาดสองตัวก่อนกลับใช่ไหม
วันนี้ยอม
โดนวางยาครับโดนวางยา
เออวางยาเออ
วันนี้ยอมจำนวนฟาดินครับวันนี้ได้สามตัวสู่อีสานพาเซินมาเลยครับ
เออ ห้าตัวแล้วก็ยาวด้วยครับห้าสิบสองเจ็บเรียบสองแส
ปลาจ่อยแต่ยาวครับ
น รวย
ปลาจ่อยแต่ยาวเลย
ไปแล้วครับอีสานพาเซินเดี๋ยวชน channel
เดี๋ยวมอบเงินก่อนแม่
ต้องแมนต้องต้อมเดี๋ยวมองกันเดี๋ยวโอ้ใจแล้วเดี๋ยว
จ่ายเลยผมจ่ายเลย
จ่ายแล้วแล้ว
เฮ้
เตรียมเงินมาให้ด้วย
ย
โอ้ยหลายแม่
ยังเชิญยังเองยังเชิญ
เสียครับมันนี้จบจบ
รับคนเดียวรับคนเดียว
โอ้ย
พิธีมอบพิธีมอบ
กูเสียกู
ต่อต่อต่อ
กูเสียแล้วเสียแล้วกูกูเสียแล้ว
เอารวม
โอมานอน โอมานอน
โอ้รวมรวมรวม
โอมานอน มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เอ๊ะ
เอาจับเนี่ยจับซอยกันจับซอยกันจับซอยกัน
เออ
ขอบคุณครับอีสานพาเซินจวดสองแสน ครับผม ได้ไป
บ๊ายบาย
ไป กลับบ้านแล้วครับ
ไปเก็บ
รับตังค์เรียบร้อย สองแสน สองแสนก็คงจะของหาเด้อ ว่าเหรียญกันสี่คนเงินรวมทั้งหมดสองแสน เอาครับเก็บปลากลับบ้าน
เดี๋ยวมึงเหรอ
อีสานพาเซินครับ
ไปแม่นเก็บ
ไปคลิปหน้าไปไถ
ปล่อยมันไม่ปล่อยไปได้ไหมเนี่ย
อย่าลืมครับกดไลค์กดติดตาม
เก็บหน่อยเก็บหน่อยก่อนเพื่อนเนี่ย
อีสานพาเซินจวดสวัสดีครับ
โอ้ย ถามเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีใจแท้เนาะ
สวัสดีครับ
อ้วนกว่าเขาได้ได้ปลาพี่ดูดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับไป
ดูด่าอีกบ้าน ไปเก็บ